สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะกับ Healing Your Heart by Queen Bee นะคะวันนี้หมอบีก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ Bluebell ที่อังกฤษนะคะ ดอกกำลังบานสวยงามมาก ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ กับบรรยากาศ ที่ดีๆวันนี้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพระด้วยมารับพลังงานแสงแดดนะคะ แล้วก็มาฟังเสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะกับอากาศที่สดชื่นสดชื่นเนาะแล้วก็เดี๋ยวหมอจะมา ในแรนดอมนะคะ เขาคนนั้นฝากข้อความอะไรถึงคุณนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาชมเลยสามใบนะคะ จะพยายามไปแบบสั้นๆเลยเนาะวันนี้เพราะว่า นั่งอยู่ในทุ่งนี้ <laughs> นั่งยากมากขี้นกเต็มเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพแห่งคุ้มครองครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะคะ ที่ปกปักรักษาในตัวของเพื่อนๆนะคะ เพื่อขออนุญาตเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาความรักของเพื่อนๆในหัวข้อ เขาคนนั้นฝากข้อความอะไรถึงคุณนะคะ ขอพลังงานเพื่อนๆสามใบขอให้ไพ่โปรดบอกออกมาให้ใช่นะคะ ขอพลังงานสามใบค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ว้าว ได้สี่ไม้เลย มีความรักมาเลย มีความรัก ขอสามใบนะคะ โอ้ได้ The World โอ้บอกแล้วพลังงานดีมาก พลังงานดีมากวันนี้ เพราะว่าเป็นวันพระนะคะ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ ขอให้ไพ่โปรดบอกออกมาให้ใช่นะคะ ออกมาแล้วค่ะ The High Priestess นะคะ โอ้พลังงานเพื่อนๆดีมากเลย พลังงานเพื่อนๆเห็นไหม เห็นเนาะ พลังงานเพื่อนๆก็มีอ่า Four of Wands นะคะ สี่ไม้อ่า The World The World นะคะ แล้วก็ High Priestess พลังงานของเพื่อนก็คือเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ แล้วก็ มีความรับผิดชอบในครอบครัวดูแลครอบครัวอย่างดี มีความ รัก มีความอบอุ่น มีความเมตตาอยู่ในตัวเอง ต้องการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนอื่นมีความสุขนะ แม้ตัวเองจะเหนื่อยยากลำบากอย่างไรก็ ไม่ยอมย่อท้อ ขอให้ครอบครัวมีความสุข ชอบ ชอบที่จะ ทำทุกอย่างให้กับคนอื่น อยากให้คนอื่นมีความสุข กตัญญูรู้คุณเนาะ อดทนมีมานะ มีจิตใจที่เมตตานะ ในตัวของเพื่อนๆนะคะ แล้วพร้อมกันนั้นในตัวของเพื่อนๆก็มีความรู้สึกว่าอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ อยากมีครอบครัวที่มั่นคง มีความรัก เพื่อนคู่ใจที่ได้เดินเคียงคู่กันไป แล้วก็ดูแลกันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็น เดี๋ยวหมอจะวางไพ่เนาะ เพราะว่าถือขึ้นมาก็มองไม่เห็น ตัวคุณน่ะจะเป็นคนที่ เป็น เป็นผู้หญิงผู้ชายที่จิตใจบริสุทธิ์นะคะ มีความรักให้กับทุกคนในโลกนี้เลย รักพ่อรักแม่รักเพื่อน รักคนรักรักลูกนะ มีใครก็ช่างที่อยู่ คุณต้องการมอบความรักออกไปไกลๆ ทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนอื่นอย่างมากมาย แล้วก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ด้วยทรัพย์สินเงินทองการงาน ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ร่ำรวยมาก คุณก็เป็นคนที่อยู่ในระดับกลาง แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองได้ รักตัวเอง แล้วก็แบ่งปันความรักนั้นให้แก่ผู้คนรอบข้างอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เคย ทุกวันตอนนี้นะ คุณมี คุณเป็นคนที่มีฐานะ มีบ้าน มีรถนะ มีเงินใช้นะ แต่ถ้า ถ้าแบบว่าอาจจะยังไม่มีเงินเก็บมากนัก แต่คุณก็สามารถอยู่ได้แบบสบายสบายคนหนึ่งเลย แต่เวิลด์ขึ้นมามันก็คือสมบูรณ์ทุกอย่าง หรืออีกในหนึ่งก็คือวันนี้คุณจะได้พบรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความรักของคุณจะสุขสมบูรณ์นะ จะมีความรักที่ อ่า อะไรนะ จะมีความรักที่มีความสุขมาก แล้วก็ได้พบคนที่นิสัยดีใจดีเข้ามาดูแลคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น แล้วก็พร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็พร้อมที่จะเป็นสามี แล้วก็ดูแลบุคคลคนนั้นนะคะ ดวงของคุณตั้งแต่วันนี้ถ้าแต่ก่อนมันมีอะไรที่ไม่ดีเนาะ ที่เคยเหนื่อยยาก เคยต้องแบกรับภาระครอบครัวทุกอย่าง วันนี้ทุกอย่างมันจะดวงมันจะเปิดนะคะ ดวงคุณเปิดแล้ว เพราะว่า อ่า The Moon ย้ายที่นะคะ ในวันพระนี้ คุณในวันนี้นะคะ มีความใฝ่ฝันนะ คุณมีเซนส์ คุณมีไหวพริบ คุณมีเมจิกในตัว คุณเป็นคนที่ ใช้สมาธิใช้สติปัญญากับการใช้ชีวิตนะ แล้วคุณก็มี ความ ใฝ่ฝันนะ มีความใฝ่ฝันอยู่ในตัวคุณมากมายถึงจินตนาการทั้งความรัก ความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณเป็นคนที่มีอารมณ์สองด้านนะคะ ก็คือ บางช่องบางครั้งคุณจะเป็นคนที่แบบแสนดีแสนสุดประเสริฐเลิศเลยนะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าดูดีมีสง่าราศี มีออร่า แล้วก็น่าคบหาพูดคุย ถ้าได้พูดคุยด้วยก็จะรู้สึกหลงเสน่ห์ในคำพูดของคุณนะคะ แต่ อีกอีกด้านหนึ่งของคุณก็จะมีอารมณ์ที่ร้อนนะ อารมณ์ร้อน อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดง่าย อารมณ์ปรวนแปรนะ ไม่อยู่กับที่ อารมณ์อะไรนะ อารมณ์ปรวนแปรง่าย ไม่ค่อยอยู่กับที่ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้ คุณเลยต้อง คุณเลยต้องมีการใช้การ manifest การทำสมาธิ ทำโยคะ เพื่อเข้ามาปรับสมดุลในร่างกายตัวเอง แล้วก็จิตใจของคุณนะคะ แต่คุณเอา เอาตัวเองอยู่นะ ดูสิเนี่ย คุณหลับตาพริ้มเลยนะ แล้วคุณก็ใฝ่ฝันถึงความรักนะ ความรัก ที่จะเข้ามาหาคุณ ใครสักคนที่อยู่ไกลๆนะ รู้สึกว่า อ่า ในยามที่คุณหลับตานึกถึงคนรักแล้วคุณรู้สึกว่าคุณ มีความสุขนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ สามใบเนาะ คนที่เขา ว้าว เขาคือ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของเขาคนนั้นสามใบนะคะ เขาคนนั้น โอ้ ที่จะ ฝากข้อความถึงคุณนะคะ ว้าว โอเค พลังงานของเขาคือ The Sun นะคะ Page of Pentacles แล้วก็ Seven Seven of Wands นะ เห็นไหมคะ เห็นเนาะ เห็นเนาะ เห็นไหมเอ่ย พื้นที่มันขรุขระเนาะ The Sun เขาคือผู้หญิงผู้ชายที่ อะไรนะ เหมือนซันชายอ่ะ มีความสว่างไสว มีพลังงานที่ดีในตัวเขา เป็นคนที่ ดีทุกด้านเลยอ่ะเออก็คือเปิดเผย มีพลังงานที่ สว่างไสวมีความกล้าหาญมีความทะเยอทะยาน มีความ รักธรรมชาติ สามารถ สามารถสื่อกับ พลังงาน ของของจักรวาลได้ด้วยนะคะเป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสนะมีสัมผัสที่หก เป็นคนจริงจังนะเป็นคนที่จริงจังกับการงาน จริงจังกับทุกอย่าง แต่จะเป็นอาจจะเป็นคนเงียบๆนะคะเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงออกมีโลกส่วนตัวสูงนะคะเป็น คนชอบทำงานชอบ สะสมเงินมีศิลปะในตัวเองรักธรรมชาติ ทำอะไรจะจะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะทำคล่องแคล่วนะคะในตัวเขาเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวแต่ว่าเขาทำอะไรเขาจะวางแผนดีจะ คิดคำนวณนะไม่ตัดสินใจรวดเร็วก็คือมีการวางแผนดีแล้วก็ ต้องการให้งานหรือสิ่งที่เขาตัดสินใจนั้นออกมาดีเขา ค่อนข้าง รัก อนาคตรักความก้าวหน้าเขามีเงินด้วยนะคะแล้ววันนี้เขา ได้มีความรักนะคะมีความ อยากเริ่มมีความรักกับใครสักคนนะ อยากสมัครรักใคร่เขาหรือคุณมีอายุต่างกันด้วยนะคะเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะเขามีความมุ่งมั่นในหน้าที่การงานอย่างมากเลยเจ็ดไม้นะคะแต่ ในตัวเขาเขา มีการ manifest ตัวเองด้วยนะคะมีแสงรอบตัวก็คือมีพลังแห่งบุญพลังแห่ง สิ่ง สิ่งเบื้องบน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเขาด้วยเขาทำสมาธิเขาประสบความสำเร็จนะมีการต้องการเริ่มต้นต่อยอดทั้งในการงานและความรัก มีการภาวนานะขอให้พบรักที่ดีขอให้งาน งานเงินนะ ครอบครัวชีวิตประสบความสำเร็จเขาเป็นคนที่ชอบอ่าเหมือนมูเตลูด้วยนะคะชอบอธิษฐานชอบขอพรนะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่รักตัวเองแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่อ่า negative นะ เป็นคนที่ positive มากชอบสิ่งบวกๆนะ ถ้า ถ้าใครเข้าไปจุกจิกจู้จี้หรือว่านำสิ่งลบๆรบกวนใจเขา เขาจะค่อยๆ manifest ตัวออกมาหนีออกมาแบบเงียบๆแบบ แบบไม่ให้อีกคนนึงรู้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีรักนะคะ เขาก็ไม่ชอบให้คนรัก จู้จี้กับเขาด้วยนะคะ คนคนนี้เขาชอบอิสระ ชอบเป็นคนที่มีอิสระกับตัวเอง ไม่ชอบให้ใครควบคุม ชอบเป็นคนที่ท่องโลก เก็บหาประสบการณ์ในชีวิต เพื่อต่อยอด ชีวิต ให้มีความสุขในอนาคตนะ อันนี้คือพลังงานของเขานะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าพลังงานใช่นะคะ ทั้งของเพื่อนและของเขาเราก็มาไปกันเลยเนาะ วันนี้เขาฝากไพ่มันจะเอียงๆเบี้ยวๆเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ กับยา <laughs> อ่า เอาหยิบไพ่ผิด เขาฝากข้อความ อะไรถึงคุณในวันนี้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ เราจะเปิดครั้งละสามใบสี่ครั้งนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้เขาจะ ฝากข้อความอะไรถึงเพื่อนๆคะ โหออกมาสามใบเลย The Hangman Six of Wands Queen of Pentacles เขาฝากข้อความมาถึงเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงเพื่อนๆนะ เบื่อ <laughs> รู้สึกเบื่อ แล้วก็มีความคิดถึง คิดถึงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยต้องทำโยคะ ทำสมาธินะ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกแบบคิดถึง คิดถึงผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ อยากมาหา อยากได้พูดคุย อยาก มี การเริ่มต้นนะ ในการ อยากมีการเริ่มต้นในสานสัมพันธ์ให้มันก้าวหน้าไปในอนาคตจนเป็น Queen Queen of Pentacles จนมันมีความมั่นคงในความรักนะ มีความเชื่อมั่นต่อกัน แล้วก็ มีการ คอมมิตเมนต์ไปถึงอนาคตถึง การวางแผน ในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ ในความคิดของเขานะ เขาฝากข้อความมาบอกนะ อ่ะเดี๋ยวเขาฝากข้อความเนาะไม่ใช่ความคิด โอเคสามใบ เขาฝากมาถึงว่าอ่ะ นะ เดี๋ยว เอาเอาเข้าเรื่องแล้ว เดี๋ยว เพราะว่าต้องขอโทษด้วยค่ะ เพราะหมอนั่งไม่ถนัดเนาะ แดดเริ่มหายแล้ว เขาฝากข้อความถึงคุณก็คือเขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากมาพูดคุย อยากมา ตกลงพูดคุยถึงความรักของคุณและเขาให้มันจริงจังนะ เหมือนกับ ให้เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ ให้มันเป็น มามาพูดถ้าถ้าอยาก มันมี The World ขึ้นเนาะ ถ้า ถ้าจะพูดเรื่องแต่งงานก็ได้บางคนอาจจะพูดถึงเรื่องแต่งงานนะคะ แต่บางคนถ้าเกิดยังไม่มี commitment ก็อาจจะมาพูดถึงเรื่อง commitment หรือบางคนถ้า เพราะว่าเขาเป็น The Sun ด้วยนะ The Sun จะไม่ค่อยพูดจะนิ่งๆ เป็นเหมือนพี่หินน้องหินอะไรประมาณนี้ก็คือบุคลิกนิ่งไม่ค่อยพูด แต่วันนี้เขา ทนความคิดถึงไม่ไหวแล้วเขาเลยอยากให้ความรักเนี้ยมันก้าวหน้า เขาก็จะมาเปิดอกคุยมากขึ้น ถ้าจากแต่ก่อน ถ้าเป็นเหมือนคนที่ไม่ค่อยได้เขียนหากัน เขียนข้อความก็ on on off off หรือว่าโทรหากันบ้าง เวลาไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมันมี The World ขึ้นนะ อาจเป็นความรักที่ห่างไกลกันด้วย อ่า อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้สื่อสาร เวลาไม่ตรงกันหรือ ต่างคนต่างยุ่งทำงานอะไรเงี้ย แต่จากวันนี้ไปนะคะ เขาอ่ะจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ จากเขียนข้อความมากขึ้น เปิดเผยมากขึ้น พูดคุยมากขึ้น โทรหามากขึ้น เมื่อมีเวลานะ คุณก็สังเกตเขาเอง เพราะว่าลักษณะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะ เคยไม่เขียนไว้เขียนหาเลยเป็น สองสาม วัน บางคนอาจจะไม่เคยโทรหาเลยเป็นอาทิตย์ ก็จะโทรหามากขึ้น มีการสื่อสารมากขึ้น หรือบางคนถ้าที่รักกันดีอยู่แล้ว ก็อาจจะมีคอมมิตเมนต์ถึงการขอแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะ อ่า ขออภัยเล่าเรื่องอีกสามใบว่าเขาฝากข้อความอะไรถึงคุณนะคะ อืม มีความเศร้าความเหงา อยากมาหา อยากมาพูด อยากทำให้มัน ว้าว คุณเป็นเนื้อคู่กันด้วย อ๋อ คุณเคย Nine of Swords เคยมีประเด็นกันนะคะ เคยมีทะเลาะกัน เคย เก้า เก้าดาบ คิดมาก อ๋อ เคยมีประเด็นกันก็คือคิดมาก คิดเยอะ มีการระแวงกัน มีความไม่เข้าใจกัน อาจมีการหึงหวงกันนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใน ในความคิดนะ ของคุณและเขาเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันเป็นแค่ความคิดและความระแวงนะ ที่คิดไปเองนะ เขารู้สึก เนี่ย มีแฮงแมน เขารู้สึกกังวล เขารู้สึกคิดมาก รู้สึกมีความหวงแหน อยากมาหาเร็วๆ อยากพูดคุยเร็วๆ อยากให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มัน มันดีขึ้นเร็วๆนี้เลย แล้วก็เขาไม่สามารถลืมเลือนคุณได้นะ ไม่ว่าจะห่างไกลกันหรือว่า อาจจะเป็นความรักสมัยเป็นนักเรียน แล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วอาจได้กลับมาพบเจอกัน แล้วก็มีการคิดถึงคะนึงหา แล้วอยากกลับมามีความผูกไมตรีสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นความรักตั้งแต่อดีตชาติเลยนะคะ มีความผูกพันกันของจิตวิญญาณนะคะ มีความห่วงหาคิดถึงผูกพันนะ ไม่สามารถเอาออกกันจากหัวได้ แล้วก็มีความเหมือน อืม คิดถึงอะ คิดถึงมาก เขาคิดถึงคุณมาก ไม่สามารถลืมเลือนความรู้สึกออกจาก เอาตัวคุณออกจากหัวเขาได้เลยนะคะ ขออีกสามใบนะคะ เขาคนนั้นฝากข้อความอะไรถึงคุณค่ะ ไม่รู้หมอพูดหัวข้อถูกไหมเนี่ย ไม่ได้จดมา <laughs> เขาคนนั้นต้องการฝากข้อความอะไรถึงคุณ ขอสามใบค่ะ ขอให้ไพ่ปลดบอกออกมาให้ใช่นะคะ เขาคนนั้นต้องการฝากข้อความอะไรถึงคุณ อืม ว้าว เขาทนไม่ไหวแล้ว อืม เขารู้สึกเจ็บปวดมาก กับสิ่งที่เขาต้องรอคอย เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว เขา เขาไม่อยากปิดหูปิดตาอยู่อย่างนี้ เขาอยาก เขาอยากให้ทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปเนี่ย ไม่ไหวแล้วม้าก็แบบอยากมามากเลยอยากอยากมาบอกรักอยากมา คุณเป็น ดิสนีย์เป็นเนื้อคู่กันนะคะโอ้ไม่มีกระดิ่ง อ๋อคุณเป็นว้าวไพ่ คุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มันมีความห่วงหาอาทรมีความผูกพันนะ มี การ ระลึกคิดถึงคิดแล้วก็รู้สึกเศร้าหม่นหมอง ไม่สามารถที่จะปิดหูปิดตาอยู่อย่างนี้ได้อีกแล้วนะอยากอยากมา อยากมา อยากมาพูดคุยอยากมาทำอะไรให้มันแบบ ให้มันลุล่วงไปอะให้มันเสร็จเสร็จไปแล้วก็ได้มาเคียงคู่กับคุณได้ ได้กอดคุณไว้อยู่ในอ้อมอกนะคะว้าว อ่ะเดี๋ยวอีกสามใบสุดท้ายนะคะ เปิดดีไหมเนี่ยไพ่ดีแล้วอะเนาะ เดี๋ยวขอคำ แนะนำเลยงั้นอะขอคำแนะนำจากไพ่เลยค่ะ ก็คือเป็นคู่รักอดีตชาติเป็นเนื้อคู่กันนะคะ แล้วอนาคต ของความรักของคุณจะ อนาคตความรักของคุณจะเป็นยังไงคะ โอ้มีความสุขค่ะอนาคตได้ King of Cup อนาคตความรักของคุณอุ้ยตายละ อนาคตความรักของคุณ จะมีความสุขนะคะเขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณเองนะคะ โอ้เขามุ่งมั่นมากบูตายแล้วอยากได้กระดิ่งดังเลยกระดิ่ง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 อุ้ยตายแล้วตายแล้ว อะไรดีอะพูดอะไรดีอะที่มันคือ อนาคตความรักก็คือ มีดอกกุหลาบตั้งอยู่ที่บ้านทุกวันเลย เขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณเองนะคะเขา รักคุณมากแล้วก็ต้องการที่จะดูแลคุณจริงใจ จิตใจนี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ ผูกพันมากเลยแล้วก็ การเงินการงานนะเขาจะดูแล เขาจะดูแลนะดูแล เฝ้าประคบประหงมนะ ดูแลจนความรักนั้นน่ะมัน มีรากฐานที่มั่นคงแล้วก็แตกยอดนะเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะ ความรักมาความสุขมานะคะอันนี้ถามอนาคตความรักของคุณกับไพ่นะคะก็คือความรักของคุณจะ มีความสุขนะการงานของคุณทั้งสองจะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าประสบความสำเร็จนะมีความ มุ่งมั่นแล้วก็ ประสบความสำเร็จ การเงินครอบครัวนะ รากฐานจะเป็นรากฐานที่ดีมาก ครอบครัวที่มีฐานสมบูรณ์ แล้วก็เจริญงอกงามนะคะ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่งอกเงยขึ้น แล้วก็อุดมสมบูรณ์ด้วยเงินเลยนะคะ โอเคนะคะ ไพ่ดีแล้วงั้นก็วันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวมัน มันไพ่ดีมากแต่ว่าเพราะว่าพื้นที่มันไม่ดีอะเนาะ มันเอียงมันไอ้นี่ เดี๋ยวหมอเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ก็คือ The World นะ ครอบครัว The Sun โอเคนะ โอเคนะ เห็นนะคะ นี่ของคุณ ก็คือมีความรักที่เป็นรากฐานสมบูรณ์นะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ เป็นความรักที่มั่นคงหกไม้ก็เหมือนเป็นเหมือนหกถ้วยได้เหมือนกัน ก็เป็นความรักที่เริ่มต้นที่สวยงามนะคะ เป็นความรักของคนเก่า ไม่ใช่คนเก่าเหมือนเป็นความรักของดิสนีย์หวนกลับมานะ แล้วก็เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขา เขาเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ เป็น เป็นคน เป็น เป็นธาตุดิน เป็นคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณและเขานะคะ เป็นโลกทั้งใบให้กันและกันนะคะ ได้ The World ขึ้นมาหมายถึงความรักการเงินการงานสุขสมบูรณ์ทุกอย่างนับจากวันนี้นะคะ เพราะว่าหมอมาอ่านไพ่ที่นี่พลังงานที่นี่จะดีมาก เป็นพลังงานส่งเสริมชีวิตให้ทุกคนนับจากวันนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ หกถ้วย โอ้หมอก็อ่านไปนู่น <laughs> เห็นไหมนะไปนู่นเลย โอ้ โทษโทษค่ะ หกถ้วย ขอโทษมากๆเลย อ่านไปเรื่อยเปื่อยเลยเนาะ เนี่ยนะ ที่อ่านไปเมื่อกี้ก็ตามไพ่นี้เลยนะคะ The Sun แล้วก็มี The World นะคะ แล้วก็หกถ้วย หกถ้วยก็หมายถึงความรักอดีตชาติหรือความรักที่เรารักกันอยู่อาจจะห่างไกลกันได้กลับมาสมัครรักใคร่แน่นแฟ้นขึ้นนั่นเองนะคะ คุณเป็นความรักดิสนีย์นะคะ เป็นเนื้อคู่นะคะ The Lover ไม่มีวันที่จะลืมเลือนออกจากกันได้ มันคิดถึงคะนึงหาไม่สามารถเอาออกจากหัวกันได้เลยนะคะ มีความห่วงใยแล้วก็คิดถึงกันอยู่เสมอ ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็จะมีเขาและคุณอยู่ในหัวด้วยกันตลอดนะคะ ถามไพ่หรือจักรวาลว่าอนาคตความรักของคุณทั้งสองจะเป็นอย่างไร ก็ได้ไพ่ Knight of Cups ขึ้นมาก็คือผู้หญิงผู้ชายที่จริงใจแล้วต้องการเริ่มต้นความรักด้วยความซื่อสัตย์แล้วต้องการมีความรักที่ยืนยาวในอนาคต King of Wands ก็เป็นอะไรที่มั่นคงนั่นหมายถึงความรักของคุณในอนาคตจะมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ Eight Eight of Pentacles ก็เป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ใหม่ได้เริ่มต้นความรักที่ดีได้เริ่มต้นการงานที่ดีได้เริ่มต้นการเงินที่ดีเป็นไพ่ที่โชคดีมากแล้วรูปไพ่ของ Ace of Pentacles อันนี้ก็คือเป็นรากฐานชีวิตที่มั่นคงแล้วต่อยอดให้อุดมสมบูรณ์ในอนาคตนั่นเองนะคะสรุปโอเคเนาะไพ่ดีมากก็คือข้อความของเขาที่ฝากถึงคุณวันนี้ใช่ไหม <laughs> ถ้าหมอพูดไม่ถูกต้องขอโทษด้วยแต่ว่าไพ่ดีรับไปเหอะถ้าไม่รับเดี๋ยวหมอรับเองนะคะก็ขอให้เพื่อนๆสุขสมหวังในความรักและขอให้อุดมสมบูรณ์ในหน้าที่การงานแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะคะเดี๋ยวหมอจะให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงสวยมากค่ะเสียงนกร้องไพเราะมากเลยโอเคนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะเลิฟๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ